เฮ้ย <chuckles> มันเป็นเรื่องที่ฮามากเลยนะคะ ตอนนี้ซอมบี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ มันมาตายกองตายอยู่ตรงนี้อ่ะ ลักษณะเกมมันคล้ายๆ World War Z ไงก็ไม่รู้ หวังว่ามันจะปีนขึ้นมาไม่ได้นะ คงปีนไม่ได้หรอก <laughs> ไหน หมดหรือยัง โอ้โห มากันเป็นเบือ <chuckles> แต่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามันมาทั้งคืนเลยเมื่อกี้ ตอนนี้พี่ปุ๊กเริ่มทำเหมือนปราสาทปะ คล้ายๆเนาะ คล้ายๆปราสาทแหละ แล้วฝั่งนู้นล่ะ ฝั่งนู้นไม่มีซอมบี้เหรอ หมดละซอมบี้ตอนนี้นะ มารอบหนึ่ง โอเค ตอนนี้นะคะ พี่ปุ๊กเริ่มมีเรื่องหนักใจนิดนึงแล้วนะคะ ว่าไอ้คนพวกเนี้ย เวลามันนอน มันไม่ยอมนอน ความจริงมันก็ไม่ได้แบบมีผลมากหรอก ไอ้เรื่องมันนอนมันไม่นอนอะ แต่ว่า มันไม่ได้นอน คือปกติพี่ปุ๊กกะว่าจะขังมันแต่ละชั้นแต่ละชั้นไง แล้วก็ทำเตียงให้มันพร้อมนอน ตื่นมาก็จะได้ทำงานเลย ปรากฏว่ามันไม่ยอมนอนไง เราดูได้นะ เดี๋ยวพี่ปุ๊กทำให้ดู ก็คือไอ้คนนี้มันทำงานชั้นนี้ใช่ไหม แล้วมันมีเตียงนอน แล้วพี่ปุ๊กก็ทำเตียงนอนไว้ให้แล้ว แล้วพี่ปุ๊กก็จะขังมัน ปึ๊บ คนนี้เขาทำชั้นนี้อยู่แล้ว ขังแล้วใช่ไหม คนนี้ก็ทำชั้นนี้ ปึ๊บ คนนี้ก็ทำชั้นนี้ โอเค เดี๋ยวตอนกลางคืนนะ มาดูกันว่ามันจะนอนที่ไหน ไอ้คนพวกนี้มันไม่นอนที่ของมันเอง มันไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี <chuckles> ตอนนี้พี่ปุ๊กก็สร้างกำแพงมาตรงนี้นะคะ พี่ปุ๊กกำลังคิดว่าซอมบี้ของเรามันน่าจะเกิดบนพื้นดินนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใต้ ชั้นข้างใต้เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่สร้างอะไรเลย เราต่อให้ซอมบี้เกิดมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเกิดเราสร้างแบบว่ายกระดับมาชั้นหนึ่ง มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ นี่มันเริ่มทยอยเดินกันมาแล้วนะคะ โอ้ดูออกจากป่าดิ เห็นไหม ดูออกจากป่าดิ <gasps> โอ้เพียบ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  นี่เดี๋ยวพาทัวร์ชมซอมบี้ ด้านหลังมีไหมด้านหลังมีไหม พลึบด้านหลังก็มี นะคะตอนนี้มันก็มาทุกสารทิศ ถ้าเกิดเราไม่ป้องกันดีๆนะคนของเราก็จะตาย ภายในของเราปลอดภัยนะปลอดภัย ทึบ <laughs> ดูดิดูมันเดินดิมันเดินแบบเป็นสวนสนามมากเลยอะ เออตลกดีว่ะ อย่าให้มันหลุดเข้ามาเชียวนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราก็จะสร้าง ตรงนี้ให้มันดูแบบว่าเหมือนกับ เป็นโอ๊ย เฮ้ยไม่มีนะ โอเค โอเค ต้องรีบปิดก่อนเพราะว่าข้างล่างมันก็อาจจะเกิดได้นะคะบางทีมันก็เกิด <laughs> ซอมบี้เป็นง่อย มาง่อยอะไรตรงนี้ โอเค พึบพึบ เราก็ดูเป็นเมืองที่ฮารุฮารามากขึ้น พึบ เอ้ยไม่ใช่ พึบ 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 แต่ยังไม่แนะนำที่จะสร้างอาหารค่ะดูอาหารซะก่อน852ตอนนี้คือแบบว่ากลัวมากเลยกลัวอาหารไม่พอ เออแต่ยังมีข้าวอยู่1,900นะ โอเคก็โอเค พึบพึบ พึบ พึบ พึบนี่สวยงาม สวยงามอะเมืองเราเริ่มสวยงามละ เริ่มดูดี อ่ะซอมบี้เริ่มหายแล้วนะคะ ไปไหนกันหมดเริ่มไปละเริ่มไปละ เอาละค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เอ้าทีนี้ละนอนเมื่อกี้ทำไมมันไม่นอน <laughs> เฮ้ยผิดผิดผิด พึบเฮ้ย อ๋อถูกแล้ว เออเนี่ยดูคนนี้ดิคนนี้มันดันไม่นอน ทั้งที่มันก็ทำงานชั้นนี้นะไอ้นี่ก็ไม่นอน คนนี้นอน พี่ปุ๊กไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่นอน เอ้า อันนี้ก็ไม่มีคนนอน มันเอาอะไรเป็นเกณฑ์ตัดสินว่ามันจะนอนหรือมันจะไม่นอน <laughs> หรือว่าเราจะแบบว่าไม่ต้องทำเป็นเตียงนอนตรงนั้น แล้วเรามาสร้างห้องนอนตรงนี้ เวลาเลิกงานแล้วก็ให้มันมานอนอยู่ในนี้ ก็ดีนะ อย่างนั้นก็ได้นะ ตอนนี้เราจะไม่สร้างประชากรเพิ่มนะคะ เอาเรามาแช่แข็งอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ที่นอนเต็มแล้วหรืออย่างไร ฮะ ที่นอนเต็มแล้วเหรอ เดี๋ยว ห้องนอนเรายังไม่เคยใส่ไฟเลย ที่นอนก็ว่างอยู่ หรือว่ามันไกลเกิน คือถ้าเกิดสมมุติว่ามันไกลจากโซนที่มันจะได้นอน มันก็จะไม่นอน อาจจะเป็นไปได้นะคะ อันนี้ก็อาจจะมีผล เพราะว่าที่นอนก็ไม่ได้เต็มนะ คนพวกนี้นี่มันเลือกนอนจริงๆนะคะ <laughs> อยู่ใกล้ๆก็ไม่นอน มันบอกว่ามันไม่มีทางจะเดิน พี่ปุ๊กอาจจะเอาแปลงนาตรงนี้ออกไปนะคะ เพื่อที่จะทำให้เป็นเหมือนกับบันไดตรงกลางนะคะ น่าจะดี นี่ เดี๋ยวเราจะ cancel แปลงนาตรงนี้ ดูมันแบบว่ามัน มันไม่ยอมทำงานด้วยคนเนี้ยวิธีที่เราจะเปลี่ยนหน้าดินนะคะ จากดินตัวนี้นะคะ ให้กลับมาเป็นหญ้านะคะ ง่ายมาก ก็คือเราจะต้องทำให้มันเป็น forester ก่อน ปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ cancel remove area เข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นพื้นหญ้าของเรา ทีนี้เราก็จะทำเป็น เขาเรียกว่าบันไดอันสวยงาม ปึ๊บ ปึ๊บ ทุบ ปุ๊บ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอียงหรือเปล่านะ อ้าว มันเดินแล้ว มันเดินแล้ว มันเดินไปไหน มันเดินไปไหน ตามมันไป มันต้องทำที่ไหน เอานี่งานของเธอเหรอ งง คนพวกนี้นี่ทำพี่ปุ๊กสับสนเหลือเกิน เหลืออีกคนหนึ่งนะที่ยังงงกับชีวิตอยู่ว่า จะทำยังไงต่อไปกับชีวิตตัวเอง ก็คือไอ้ตัวนี้ เฮ้ย ไปทำงาน นี่บันไดเราจะทำให้มันฮารุฮารา โอเค ตรงนี้ก็ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เราจะต้องเจาะทางไปยังตรงนี้ก็น่าจะดีนะคะ ปึ๊บ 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 โอเค เฮ้ย ทะลุไปยันฟาร์มข้างล่าง เอาใหม่ เดี๋ยวรออันนี้ข้าวสุกก่อนแล้วเราค่อยลบตรงนี้ทิ้ง ส่วนตรงนี้ก็เพื่อความสวยงาม เราจะทำแบบนี้ พึบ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  โอเค สวยงามขึ้นมาอีก โอเค เฮ้ย ดูดี แล้วก็ต้องปักเทียน ปัก ปักปลายๆ แบบนี้ สวยสดงดงาม เว้น ปึ๊บ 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 โอเค โอเคค่ะ ปราสาทเราก็เริ่มแบบว่าฮารุฮารานะคะ บ้านตรงนั้นนี่ก็สร้างไปก็ไม่ค่อยได้อะไรเลย <laughs> งั้นวันนี้เรายังจัดการไอ้คนนี้ไม่ได้อะ แป๊บนึงนะ ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอ เป็นอะไร เธอเป็นอะไรของเธอ เขาบอกเขาเดินไม่ได้ ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่ยอมเดิน เอ้า อันนี้ก็เป็นอีกคนนึงเหรอ หรือว่ามันเป็นสองคนเดิมที่มันบอกว่ามันเดินไม่ได้ เดี๋ยวเราจะต้องมาจัดการปัญหานี้ด้วยกันนะคะ มันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่มันเป็นปัญหาที่แน่ๆคือแปลงนี้นะคะ มีปัญหาอยู่ แปลงข้าวแปลงนี้มีปัญหา หรือมันจะเกี่ยวกับการที่พี่ปุ๊กย้ายกล่องหรือเปล่า มันจะเกี่ยวเหรอ ไม่น่าเกี่ยวนะ เกี่ยวปะ เฮ้ย เกี่ยวเหรอ เกี่ยวเหรอ เอามันเกี่ยวกับการฉันย้ายกล่องเหรอ ดูดิ พอย้ายกล่องแล้วมันไปนอนเลย ดีอ่ะ งงอ่ะ ปึ๊บ คนนี้หรือเปล่า เกี่ยวกับย้ายกล่องปะ ฮะ เกี่ยวกับการย้ายกล่องไหม อ่ะ เอาวางไว้เลย จะเหมือนกับคนนั้นไหม ไม่รู้เหมือนกัน จึ๊บ กล่องอยู่นี่นะ มาไอ้กล่องตรงนี้ได้นะ <laughs> เหลืออีกหนึ่งคนนะคะ ยังไม่รู้ว่าทำไม โอเคค่ะ และคลิปนี้ก็เดี๋ยวพี่ปุ๊กก็ขอจบไว้ที่เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งให้ทุกคนเขาทำการทำงานอะไรเรียบร้อยก่อนนะคะ พี่ปุ๊กก็จะสร้างเตียงนอนอะไรพวกนี้ตรงนี้นะคะ แล้วก็สร้างฟาร์มเพิ่ม อาจจะสร้างฟาร์มเพิ่มให้สูงขึ้นอีกนะคะ แล้วถ้าเกิดซอมบี้เริ่มมาเยอะแล้ว เราก็เริ่มจะมีทหารเฝ้ายาม แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการออกไปสำรวจข้างนอกด้วยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะยังมี หลายๆอย่างที่เราไม่มี อย่างเช่นตรงนู้นนะคะ มันมีอะไรขาวๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ แล้วก็บนภูเขานี่ก็จะมีต้นไม้หลากหลายสีด้วย อีกอย่างหนึ่งยังมีเบอร์รี่นะคะ เบอร์รี่ที่เรายังไม่ได้ปลูกเลย เรายังไม่รู้ว่าเบอร์รี่เนี่ย ถ้าเกิดเราปลูกแล้วเราจะได้อะไรกลับมานะคะ โอเค ขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามชม ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ปุ๊กด้วยนะคะ ใครที่กดติดตามแล้วก็ไม่ต้องไปกดติดตามซ้ำนะ <laughs> บอกก่อนนะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน part หน้า